สบายดีสบายดีตอนเช้านะทุกคน
เออ ฮะ สิเฮ็ดหยัง
เป็นตอนเช้าของ
กินข้าวก่อน
วันจันทร์เป็น
กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนนุ่งเครื่องงามไปโรงเรียน
อาทิตย์ที่สามของลูกๆที่
เฮ้อไอ้ เฮ้อไอ้ยงเซ็ตมือเด้
ได้มาเข้าโรงเรียนอยู่ที่ บ้านกลางเนาะ
โดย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 
ส่วนน้องมุกคืออาทิตย์ที่สอง
อายง
เอาไหมลูก
เอาไม่รู้ ฮะ อะไร
เดี๋ยวคลอดเองหรือว่าเอาอันเอาเลย
เอาเลยปูยายนะไปเลย
<laughs> มันยังงงอยู่
เดี๋ยวลูกเจ้าเองบ่ลูกจังเลย
เอาบ่วงตักเด้อ
เออ เอาเอาบวง
บ่วงตักกินเด้อลูกเด้อ
เจ้าน้อยเอาบวงเด้อ อืม
ของกินก็มีสามเมนูทุกคน มีต้มเห็ดแล้วก็ มีนึ่งต่อ มีทอดเครื่องในไก่ ให้ลูกๆกินข้าวแล้วเราก็จะได้เกี่ยมเครื่องให้ลูก
อืมนะเจ้ากิน โยยงกินข้าวแซ่บแล้ว
เดี๋ยวสาวนกจะได้ไปเกี่ยมเครื่องให้ลูกๆก่อนทุกคน เกี่ยมเครื่องให้ลูกๆไว้ ลูกๆกินข้าวอิ่มเราก็จะได้ จัดเครื่องให้ลูกๆนุ่ง
โดยโดยเอากระบอก
ก็จะได้ไปส่งอยู่ที่โรงเรียนเนาะ
โดย อืม อืม
เอาเด้อเอ๊ะบ่นั่งงามๆคือหมู่ซ้ำนั่งแบบนั้นแม่ลูกหญิงน่ะนั่งแม่ บ่ลืมนั่งเด้อ
อืมอีพอเยอะเอาแต่ข้าวให้ อืม เออข้าวกินแบบอันนี้มันอันข้าวมันเลย มันจะ ชักเข้าเลยเด้อหลานเด้อ อืม กับข้าว เช้ากินกับข้าวเด้อเด้อเต่าน้อยเด้อ อืม กูจะไอ้ปิ้นออกนอกหาข้าวเด้อ อืม เออ เอาแค่นั้นแหละ ไอ้ออกข้างนอกให้เอา กินเลย บ่ท่าแล้วแม่นก อืม แม่นกเขามีเวียกหลาย เขากินข้าวอิ่มแล้วเขาไป นุ่งเครื่อง
ไปช่วยเด็กๆคน
โดย ลูกมักแสดงมักแบบนี้
อ้าวปื้มอายงไปซะหมดเอออยู่เฮือนนอ
อันแบบนี้ก็จะมันมันดี อันตัวอย่างมันเป็นอย่างเลย
บิ
อืม ตัวนี้มุกบ่มักเอออืมเนาะ โดยโดยโดยมักอะไรก็กินเต้าเลย
เขาเสือเขาเสือ
ยง
ไข่
ไข่กินได้ไข่ไก่ยังอยู่ในท้อง หืม
ไข่ไก่
อ๋อมันก็มีอยู่น้ำท่งอันแม่นบ่ อืม มีอยู่น้ำท่งอัน มันมีทุกอย่างของ
อันจ้องเกาะที่ว่าอัน อัน ขอก่อนนั่งดู ก็นั่ง
อืมกินเลย มุกก็กินบ่ กินเออตักเอา
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาเลอะเขาเลอะหมดทุกคน
เนาะ อืม ตัวนี่ตัวดำก็บ่บ่กินก็
แกจะหัวแต่ว่าต้มกินก้อยมันอันดิมัน
เออ
อันนี้จะเป็นต้มมัน
อืม
ก็ได้คลิปอะไรคักกันนะ
อืม เอออันข้าวก็กินได้หมด อืมอืม อืม
คนล่อที่ยงมากินอันตัวดำ
อืมตัวดำบ่กินกินแต่ข้าว อ่าน้อยก็อิ่ม อ่ะเอาจับเอาเออ
เขาเลิกแล้ว
เข้ามาแล้วโดยโดยโดยเบิ่งปูเอาผู้ใดหมดแล้วบอกเด้อโอ้หมดดาก็หมดแล้วยังเนาะตอนน้อยก็ยังอืม
เขาหมดแล้ว
ลงกินข้าวเลยเด้อลงเด้อ
ก็คือเอาแล้วเขา
อืม
ไม่เขายัง
โดยโดยโดย
มานี่จุลุ
โดยโดยตามกินมันหมดเลยเด้อกินอิ่มอิ่มกินอิ่มแล้วไปล้างมือ
เขาคือกัน
อันเขาเฮ็ดอยู่ห้าพัน
ตัดแจม
สิบห้าพัน
ล้างมือแล้วแล้วเฮาก็อันนั้นล้างมือแล้วแล้วก็นุ่งเครื่องงามไปโรงเรียน
กินยา
โดยกินยาแล้วก็ไปโรงเรียน
ยับอันยากินน้ำมันแน่ๆเออเออสบายดีเนาะโอ้ตอนเช้ากินข้าวสามัคคีกันเลยเนาะมาเด้อมากินข้าวนำร้านจอมร้านจงร้านมุกร้านเต้า
อืม <laughs>
ลูดีออดนะพ่อปูเด้เนาะ
เบิ่งแค้วแต่แค้วแต่ละคนก็ข้าวแล้วคนเนาะ
มีแต่โตมันบอกแม่
อืมเขาไปกินอันดำ
อืม
อืมตัวดำไปกินเบิ่ง
อัน
เบิ่ง
อืมแต่อันยับไปหมดเบิ่งอันตัวอันนี้นี่อันเฮาย่ากินเพิ่นบ่กินกินบ่อันนี้โอ้บ่กินอันนี้ไปยับไปยับไปทำบ่กินอืม
ตัวสีขาวกิน
อืมเอาจำกินเดี๋ยวลูก
เออเออกินกินเออกิน
อืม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 
อีพ่อใจมันนี่นะอยู่บ่อีพ่อใจมัน
เออผ่านหู
อือฮึอืมประมาณนี้
อืม อืม
มีอ่ะ
อืมอืมอืมน้อยก็กินลูกนี่นะเออ
พอมาแล้วโอ
เข้ามาแล้วอู้เก่งหลายเก่งหลายเก่งหลาย
้ เก่งเก่งเก่ง
อายุงหมดแล้วบ่ โอ้ อายุงนี่
กินเขา
อายุงนี่บ่เก่งปานใดเทื่อตั้งกินดีๆเด้อ มุกดาก็หมดปันหนึงแล้ว
ทำหมดแล้ว
ทำหมดแล้วโดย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 
พูดมันแหละ
อืมฮะ
แล้ว
โดยโดย
แม่เบิ่งเล็กหน่อย
อืมกินข้าวน้ำ
เออกินไหม
เนี่ยเบิ่งนี่เขาก็กินข้าวแล้ว
ได้หมู่เนาะ ได้หมู่มาอยู่นำเนาะ
กินต้นนี่ ต้นนี่เขาก็เลือกเลยอันอันดำบ่กิน
กินแต่อันขาว
หนึ่ง
เออกินแต่
เดินนั่ง
เฮียสี่คนนี่แม่นหมด
แม่นแม่นเด้อ
อืมแม่นมั้ย
อ๋อ
ผู้ชายผู้เดียวผู้หญิงสาม
อืม
เขาโรงเรียนห้องหยังล่ะ
อยากกินน้ำนี่
อนุบาลผู้หนึ่ง
ผู้นี้อนุบาลสาม
แล้วก็เลือนั้นเขาปหนึ่ง
สามคนเนี่ยคนหนึ่งมั้ย
แล้วเขาก็บ่ได้หานอนุบาลอายุฮอดแล้ว
บ่ได้บ่ได้หานหยังแหละก็มาเขาซื่อ
อ่ามันจะมีอนุบาลอนุบาล
อ่ามันเฮ็ดเส้น
เพื่อบ่ได้เข้าเรียนแต่เครือแหละเขาก็บ่ฮู้
เฮียเขาก็อยู่ดีหนึ่ง
ก็เขาธรรมดาก็เลยแต่สิว่าอยากให้ไปหาพ่อแม่ก็บ่ให้
อืม อ้อ
เรื่องเสียงให้เนี่ยบ่ได้ยินเลย
ข้อยได้ยินแต่เฮิ่นเว้านี่ข้อย
เนาะ
ได้ยินเฮิ่นเว้านี่ของข้อยอยู่นาเนาะ แล้วเอ๊ในเฮิ่นเอามาโรงเรียนยังบ่ใกล้มานี้เด้อจักลัดเบิ่งอยู่หั่นนี่ อ้าวอย่าฮอเด้แม่เดียวกันหนึ่ง
บ่
ผู้นี้นี่
สามคนผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้แม่เดียว
อืม
ผู้นั้นแม่หนึ่ง
แต่ว่าพ่อก็เนาะ จากมันผู้ใดแต่ผู้ใดเอาไว้ไว้น่ะ
เว้าก็ฮู้ภาษาเฮานี่เนาะ
แต่ฮักหมู่หลายแล้วมาแตะกี้ให้กาบ่ปากนำเฮาแหละแต่
อืม
เขาบ่ฮู้เฮาเหรอ มาเดี๋ยวนี้ให้กาฮู้หลายแล้วเขาก็ไปโรงเรียนก็ลืมหมู่ลืม
อ่าปะฮอปะแม่มาเนาะ
พูน
อินแล้ว โดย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 
<laughs> ตะล่อมตะเล็ม
ล้างมือแล้ว อืมล้างมือแล้วไปกินยา
เป็นหวัด
ได้ยุ่งเด้อ
ฮะ
เป็นหวัดแน่มาอยู่นำเฮาแล้วเปลี่ยนอากาศเนาะ
กินยาแล้วก็อ่ะ
เปลี่ยนเหตุโก
ได้ก็อยากเป็นหวัด เนาะ
เซาว่าโฮ หึเหียป่าหามเซาโฮผู้ใด อืมฮู้นี่
พ่อบุญนำเนาะ พ่อบุญนำแม่นกเออเอิ้นพ่อนำแม่นก
พ่อบุญนำ อืม
เอาล้างมือแล้วมาเช็ดแม่นี่
เช็ดมือเด้อเด้อลูกเต้าเด้อ
ผ้าเช็ด
เข้าไปรักลูกไป
โดยผ้าเช็ดผ้าเช็ดเอาบ่ต้องเช็ดเครื่อง เครื่องนุ่งเฮานั่นนี่บ่ต้องเช็ดเด้อ
มันเปื้อน
เปื้อน
แซ่บตู
อิ่มแล้วยง โดยโดยล้างมือให้
ชื่อยงมันนั้นใส่ชื่อยง
ซื้อเฮิ่นเซามาแต่แม่เฮิ่น
เออมาแต่ให้เขาน่ะมี
อืม
อืม
เต้าน้อย น้อยนั้นเต้าชื่อเต้าน้อยนั้นชื่อจอมใจ นั้นชื่อมุก
อืม
เอาโอเค ตอนนี้สาวนกก็ได้นุ่งเครื่องให้ลูกๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กินข้าวอิ่มหมดแล้วเนาะวันนี้ไปโรงเรียนเว้ยน้องเต้าคุมไฮเปะด้วยแม่เนี่ย
ไปลูกขึ้นรถเลยลูก
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
อืมครบแล้วครบแล้ว
ถ้าเกิบได้เด้อลูกเด้อไข่ได้บ่ไอ้ยะเลยผู้ใดไข่ได้ไอ้ยะเอออ่ะยับยับไปหน้าหุ่นน้องจอมนะยับไปทางนั้นจอมลูกยับไปทางนั้น ลูกก็นั่งอยู่ทางคอกฝั่งนั้นเออ
ไปโดนแล้ว
เฮียขั้นขั้นลูกที่นั่งทางคอกฝั่งนี้แล้วฮะเข้าขึ้นเบิดก่อนลูกจังขึ้นตามหลังเด้อบัดนั้นนะบัดเข้าขึ้นแล้วมันยากเด้อ
ไปลูกยาเออลูก
ไป
ขึ้นนำ
ลูกๆนั่งทางนั้นนะแม่นกหนึ่งอันนั้นเข้าเลย
นั่งนำไม่นกเลยนะ
ไปเด้อเบิ่งลูกมุกมาหาแม่นกขึ้นก่อนเบิ่งลง
หนาวนี่
ลงมาฮีกันลง
เอออีพอเปิด
เฮ้ยลงลงมาฮีบืดนึงก่อนมันขึ้นยางเนาะเฮามีแต่ฮูเจอเด้
อืม
มา
เดินทางไปโรงเรียนบาดนี้เนาะ
หนึ่ง
เอ้า
มือช่วยละนั่นเด้อ
กระเป๋าดิไอ้
กระเป๋า
อืม
จอกอยู่ในนั้นดิ
พอมือสวยจะไปแล้วอ่ะ
บ่ได้เอาขนมเลย
มือช่วยแล้วลูกไปกินข้าวนำมันอีพ่อกับอีแม่เด้อเพิ่นจัดงานเลี้ยงเฮาอ่าไปสรุปอ่าเพิ่นเฮ็ดกะโหลลูกเพิ่นค้าไก่ค้าหยังสู่กินก่ออ่า
โดย ไปกินเยี่ยมบะ
โดย โดยที่ว่ามื้อช่วยนี้จะได้ไปกินข้าวอันสามัคคี
อยู่โรงเรียนน้องเต้านะ
อยู่โรงเรียนอ่าน้องเต้าเนาะพ่ออ่าได้รับการอ่าคือว่าบ้าวบุญนำได้เป็นสะพานบุญเนาะสำเร็จในการมาช่วยเหลือโรงเรียนของน้องเต้าโรงเรียนอนุบาลเนาะถือว่าปูกระเบื้องกระเบื้องปูพื้นหรือว่าปูกะโหลพี่น้องเอ้ยถือว่าสำเร็จเนาะถือว่าเขาเจ้าก็ได้จัดตั้งหาพาเข้าต้อนรับพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ดีอกดีใจและขอบอกขอบใจเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำก็อ่าเป็นความภูมิใจแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าทางทางยาพ่อยาแม่อยู่ทางสหรัฐหรือว่าอยู่ทางรัฐอ่าอ่าอีหยังก็อ่ารัฐอ่าแคลิฟอร์เนียเนาะเออรัฐแคลิฟอร์เนียอยู่ทางสหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ส่งเงินมาจำนวนแปดร้อยเหรียญ
จดนี้ได้เลย
จอนนี่
หาลูกเอาขนมก่อน
อ๋อหน่อยอะ
ลืมเอาอัน
โอเคซื้อขนมให้ลูกๆแป๊บหนึงก่อนเนาะ
ยัง ไอเอาโทรศัพท์มาบอก
เออบ่บ่ได้เอามาก็
ยันที่ซื้อมาให้เลย
เออเอาอันนี้น้องน้องมุกไปนำนะ
อยู่อยู่นี่หาแม่นกแม่นกซื้อมาให้เด้อ
โดย
นี่ดีดีดี
เอออ่ะสองแม่ลูกเพิ่นออกไปอ่าซื้อขนมเนาะเฮาอยู่รถท่าเพิ่นนี่เนาะ
แม่พอนันว่าวัด
โดยววัดลูกย่าไปนำแม่เพิ่นจังซี่แหละแต่ละมื้อพี่น้องกินข้าวแล้วก็ต้องได้มาแวะซื้ออ่า
อ๋ออันนั้นนอนก
โอ้นนกบินขึ้นเนาะโดยลูกกินข้าวแล้วก็ยังขนมพี่น้องเอ้ยเนาะจังซี่แหละแต่ละมื้อแต่ละวันก็ต้องได้คือว่าเด้อพี่น้องเนาะผู้ใดเลี้ยงลูกน้อยจะฮู้เนาะว่าต้องใช้ความอดทนใช้งบประมาณเนาะพี่น้องเนาะอย่าเล่นลูกมันนั่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นมันนั่นบ่น่าเชื่อจะเห็นน้องมุกอยู่ในชุดแบบนี้พี่น้องเอ้ยแต่พวกเราก็เห็นแล้วอันนี้คือความจริงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นละครเนาะอ่าเพราะนี่คือชีวิตจริงพี่น้องเอ้ยอ้ายบ่อยากเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริงกาคนเคยอยู่ในป่ามาหอดมือนี้อยู่บ้านเข้าโรงเรียนดีใจเนาะพี่น้องเนาะโดย
แล้วอีอีมุกในนี้อีมุกในนี้
โดยวอวัด
วัดแดก
อยู่ทางล่างลูก
อ้าว
โดยลูกโอ้ทอดเทียนเอาไว้ลูก
เอีย
โดย เย้ได้แล้วได้แล้ว <laughs> น่ารักจังเลยเออ
พอมาก็มา
โดยลูก อืม สำเร็จอ่ายายใส่กระเป๋าของพ่อของมันเลย
เด้อไอ้มุกขึ้นกันเด้อ
อ่าเนาะ
อืม
อ่า
อ้าว
แน่บอกขอบใจ
ขอบใจเด้อ
โอ้ย
เท่าหน่อย
ได้ได้ส่งห้องเนาะ นี่
ขอบใจ
โอ้เจ้าลูก
ขนมเจลูก
โอเคแล้วละบอได้ผู้ลานละบอ
ได้แล้วบ่ ได้แล้ว
ขนมป่า
อ่าโอเค เดินทางต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ไปโรงเรียน
โอ้ไอ้บออยากเสื้อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา นอนอยู่ในป่ามื้อนี้จะมาทอดทิ้ง บัดนี้กอดกันอิงปิง สั่งมาเหตุใด แท่นอใจคน <laughs> โอเคท่านผู้ชมอยากลูกอยากเต่าจังเสร็จแล้วเนาะไปเดินทางต่อนะท่านผู้ชมเนาะ ได้สองโตเย้มันว่าได้ขนมสองทงบ่แม่นได้ได้ขนมสองโตมันว่า
ตัวใหญ่กับตัวน้อยนี่
เอ้ยเต่าน้อยเนาะ
ตัวลูกกับตัวแม่กันนะเนาะ ได้จังตัวเย้
โดยเดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้พาน้องไปกินอันข้าวนำอันนั้นเด้อ นำไอ้น้ำกับไอ้นกเด้อ อ่า
พี่ออดเลิกโรงเรียนแล้วหาน้องย่างไปหาแม่ อยู่โรงเรียนเด้ อย่างไปหันท่าเอ้ยนกกับไอ้น้ำเด้อคันเอ้ยนกกับไอ้น้ำบ่ทันมาน่ะเด้อ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แม่โรงเรียนท่า ปหนึ่งนี้เป็นโรงเรียนของ แม่นพี่ออดกับไผ
บ่ลูกส่งส่งลูกก่อนเนาะส่งลูกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้คนหลายเนาะอ๋อหยอหยอหยอกิ๊กกิ๊กเด้อกิ๊กกิ๊กเด้อกิ๊กกิ๊กเด้อขอทางแน่เด้อท่านผู้ชม
โอเค
ลูกเต้าน้อยลงทางนี้ลูก
ลงทางนี้เด้อมีรถเด้อ ทางนั้นมีรถ อ่า อ้าว
ด้วย
วันนี้
<laughs>
อยากลงชิ้นมาสิ
ส่งส่งเด็กน้อยเข้าโรงเรียน
เบิ่งแม่นกแปดชิ้น
โดยโดยโดย
อันนี้ชุก
นี่ทางในบ้านเพิ่นเนาะนี่ทางในบ้านเพิ่น อ่า เพิ่นมาบอกว่าเพิ่นว่าประมาณสิบเอ็ดโมงเด้อ
ลงชิ้นกัน
ลงสิ้น
บอก
โอ้
นั่น
<laughs> ไปแล้วเขาเข้าไปเปลี่ยนสิ้นกันไหมโอ้เพิ่นลืมสิ้นพี่น้องเออเปลี่ยนสิ้นกันเนาะ อ่า เอออายุไหนถึงแล้วเนาะ อ่าตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังหาเปลี่ยนสิ้นกันพี่น้องโอ้ยนั่นนี่ก็มีเนาะ เปลี่ยนสิ้นเอาอายุนี้ก็ได้ท่าท่าไปนำกันเนาะ โอ้พุ่นมาพุ่นอ่ะ ไปมนุยุยะเลยพุ่น <laughs>
ไปยก
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวท่าท่ามูก่อนท่ามูก่อนท่ามูท่าท่าไปนำกันเนาะ
เอากินเนาะ
จี เก่งเก่งเออบัดนี้พ่อพาไปตัดผมเด้อผมผมยาวแล้วเนาะ เพราะมันนี้นอกจากบาบุนำ สีตัดให้อันพาไปตัดเนี่ยเขาบอกเขาบอกให้ไปตัดเลย เนาะ อืมจากสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นเต่าน้อยหุ่น หัวเยอะหุ่น <laughs>
แต่พออย่างมาหกชิ้นเท่านั้น
โอเค ไปส่ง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 ลูกฮอดประตูแล้วก็พอ อ่าเพราะเราต้องซ่อนพยายามซ่อนบ่ไปจำพุ่นเนาะให้เขาเจ้าไปคนเดียวเนาะ ไปโอเคลูกแล้วมาช่วยเจอกันเด้อ
ที่ออด
เดี๋ยวเด้
ออดเข้าไปแล้ว
เออเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอเคเอาเข้าห้องเด้อเด็กๆเด้อ อ่าต่อไปเต่าน้อยวันนี้
เอานุ่งเสื้ออะไรแล้วมือนี้เราหัดให้นุ่งสิ้นผู้เดียว
อืม
แล้วลืมเบิ่ง
ไปลูกไป ไปส่งเต่าน้อยต่อบัดนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
โตเลย
เดินทางกันต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเต้าน้อยเต้าเต้างอยละคอยอายเต้างอยละคอยอายเต้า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 
ที่บ่ได้
เต้างอยปัก
ดึงบอกกันเลย
เต้างอยปัก
เอาเฮียนน้องเต้าบัดนี้นะอ้าวโอ้ย
ในบ้านเพิ่นบอกเฮาเมื่อกี้สิบเอ็ดโมงสั่นกินข้าว
โดย
สิบเอ็ดโมงเจอกันเพิ่นว่าเพิ่นก็คือสิโอ้ยจะได้หัวหน้าโอ้เพิ่นนายตากันโดนแล้วเนาะ <laughs> ทราบว่าเฮือนน่ะ <laughs> มาได้ไปเล่นน้ำเด้อมาอยู่พี่แล้วเด้อ <laughs> หมู่พี่น้องเอ้ยน่าจะแม่นมาส่งลูกคือกันนะนะตัวปัญหานี่มักบ่ลงรถเด้โอ้ไม่ได้ลงเลยบ่ได้ <laughs> ไปไปจำเพิ่นเลยนี่
ไข่บ่ได้ดิ
เออฮะน้องน้องอันอันน้องไปส่งลูกเด้ออาสิหิ้วเครื่องฮะมอบกองให้เจ้าของซ่องต่อไปลูกไปแม่พาไป
ไป ไปจื้อห้องบ่ลูกมื้อนี้ให้น้องเต้านำหน้าไปห้องเลยไปเลยจื้อห้องบ่
ห้องแล้ว
จื้อห้องตัวเองบ่ขึ้นนี่ลูกเนี่ยขึ้นเนี่ยเออไปขึ้นนู่นก็ได้
คือเขา
ว่าบุญนำได้ยิ้มเครื่อง
สบายดี
นะสบายดีเจ้าอันไม่คู่เด้เอ้ยเบาเด้อป้าสบายดีสิเออ
เออไว้นี่ใจเด้อ
เลย
ของก็มันอยากโทษนะ
เออ
มันมันดีมันดีเด็กน้อยบ่
เลยไปลูกไปเข้าไปห้องเอ้
ไป ไปห้องเลย
ยนี่ฮอตแต่นี่เอาเย็นฮอตแต่ตอนนี้เอ้ย
เออเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายมาเจอเจอกันเด้อโอ้ยเป็นภาพที่น่ารักพี่น้องเอ้ยพุ่นเอ้ยกี้วันนี้หุ่นท่าแล้วโอเคเดินทางกลับกัน
เออ เอาโอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราส่งลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาวนกก็จะได้เดินทางกลับบ้านสาวนกก็จะได้ขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้เนาะ
สิบเอ็ดโมงเจอกัน
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สาวนกก็จะกล่าวคำว่า สบายดี